Granblue Fantasy มันก็จะมีอีกหนึ่งเอกลักษณ์คืออะไรนะ สิบสองนักกษัตริย์ถูกไหม
ใช่แล้ว แล้วเขาก็แซวกันว่าเนี่ยออกครบ สิบสอง ตัวเมื่อไหร่เกมปิดหนีเลย
ซึ่ง technically ตอนนี้มันก็เรียกว่ามันเพิ่งออกมาครบถูกป่ะ เพราะว่าปี
ใช่แล้วเพิ่งออกมาครบฮะ
ถ้าจำไม่ผิดปีแรกของมันคือน้อง ไม่ใช่น้องลิงใช่ไหม
อ่าแกะครับตัวแรกเป็นแกะ
น้องแกะอ่ะ
แกะแล้วก็ลิง ซึ่งการมาของลิงเป็นการกำหนด boundary กฎหมายเกมกาชาขอบคุณมันซะ
อ่ะ เอาอย่างนี้ ยุคสมัยนั้นเป็นยุคสมัยที่คำว่าเกมกาชา มันยังไม่ได้มีมาตรฐานแบบทุกวันนี้เว้ย ซึ่งทุกคนอาจจะได้ยินคำหนึ่ง นั่นคือคำว่า pity rate ถูกป่ะ pity rate pity rate คืออะไร pity rate คือคุณสามารถที่จะ roll จนถึงจุดหนึ่งแล้ว มันจะออกให้คุณ แล้วมันก็จะมี roll การันตี เรามีสิ่งที่ช่วยให้คุณได้ SSR ง่ายขึ้น แต่ถามว่ากว่าที่มันจะมาถึงจุดนี้ได้อะมันผ่านเหี้ยอะไรมาบ้าง หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด Granblue Fantasy นี่เองครับ เพราะมันมีเหตุการณ์ Monkey Incident แล้วกัน มันเป็นเหตุการณ์
บ้าบอมากอันนี้
มหากาพย์น้องลิง เป็นเคสที่ในยุคนั้นน่ะ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า pity rate คุณอยากจะได้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งอ่ะ คุณก็ปั่นไปดิ คุณก็จ่ายตังค์ไปดิ คุณก็หมุนตู้ไปดิ จนกว่ามันจะได้เว้ย ตอนนั้นน่ะ เป็นปี สองพันสิบหก และนักกษัตริย์อีกหนึ่งนักกษัตริย์ที่มานั่นก็คือปีลิง เอาจริงๆ คือน้องแม่งจะเป็นตัวละคร limited ถ้าผมจำไม่ผิดในยุคนั้นเขาเขาบอกว่ากูจะเอา สิบสอง นักกษัตริย์มาเนี่ย เปิดให้ให้มึงเปิดกันได้เนี่ย เมื่อถึงปีของมันเท่านั้น นั่นแปลว่า ถ้ามึงพลาดน้องลิงไปรอบนี้
อ่าใช่
มึงเจออีกทีหนึ่งคืออีก สิบสอง ปีเลยนะเว้ย แปลว่าเจอกันอีกทีหนึ่งคือปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะเว้ย ถ้ามึงไม่ไขในปี สองพันสิบหก เนี่ยณวันนั้นเขาพูดแบบนั้น
แล้วประเด็นคือลิงมันเสือกเก่งไง
อืม
เก่งแบบเก่ง broke เอาเอาง่ายๆว่าถามว่าเก่ง broke ยังไงลิงเนี่ย skill หนึ่งของน้องมันจะ heal ครับ
ครับ
แต่ heal ที่มันว่าเนี่ยคือสมัยนั้นน่ะมันก็จะมี heal แบบอ่ะ heal สองพันสิบห้า heal สามพัน heal หกพันอะไรก็ว่าไป
อืม
ลิงมันบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้าลิง heal เลือดมึงจะเต็มทั้งทีมไม่ต้องพูดถึง skill อื่นแล้วนะแค่นี้จบแล้วครับทุกคนเป็นบ้าไปหมด
ใช่
แล้วลิงเป็นตัวที่มี buff โหดมากๆคือเป็น
อ่า
support ที่เก่งมากในยุคนั้นแล้วลิงเป็นธาตุลมแต่ความเก่งของลิงมันไปได้ทุกที่ผมเอาลิงไปแค่ไปยืนฮิวให้เลือดเต็มแค่นั้นก็เก่งมากๆแล้วอ่ะ
ณวันนั้นนะคนอยากได้ ทุกคนก็อยากได้กันหมดเว้ย คุณก็ต้องไขดิวะ แล้ว rate ในยุคนั้นอะจากที่ไปเช็คข้อมูลมาเขาบอกว่า rate SSR มันคืออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แต่มันแปลว่าไอ้สามเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ย คุณอาจจะไขเหี้ยออกมาเป็นเหี้ยอะไรก็ได้นะเว้ย คุณอาจจะออกมาเป็น
อ่าลิงเป็น หนึ่งจุดห้า ครับ แล้วก็อีก หนึ่งจุดห้า คือไปซอยย่อยกับ S S R ที่มีอยู่ สามสิบสี่สิบ ตัวในตู้อะ
แปลว่าโอกาสที่คุณจะได้จริงๆอะแม่งน้อยมากเว้ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจคุณพอจำได้ไหมว่าหนึ่งร้อยหมุนมันประมาณกี่กี่บาท
สิบ หมุนสมัยนั้นประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทครับ
เก้าร้อยแป๊บหนึ่งนะเก้าร้อยบาทคือสิบหมุนเองเหรอ
ใช่ครับ
แปลว่าหนึ่งร้อยหมุนคุณควรจะต้องจ่ายอยู่ที่ เก้าพัน บาทถูกป่ะ
อ้าว แน่นอนอยู่แล้ว แล้วตอนนั้นเรต จุดสาม ไง
<laughs> จุดสามห้าด้วยมึง <laughs> เออว่า
<laughs>
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ควรจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทโอ้เชี่ยชิวชิว เก้าพัน บาทเพื่อตัวละครหนึ่งตัวอุ๊ย very easy ครับพี่
มันควรจะเป็นแบบนั้นแหละ
อ่า
มันควรจะเป็นแบบนั้น
ควรจะนะ
มันควรจะเป็นแบบนั้น
แต่พระเจ้าก็เล่นตลก ไม่ออก
เปิดมาป้าบหลุดเลทแล้วแม่งก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเงินที่คุณโถมไปเรื่อยๆเงินที่คุณค่อยๆโถมไปเนี่ยมันก็ไปมันก็ค่อยๆลงถลำลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไม่มีความคิด
<chuckles>
จนกระทั่งมันมี
ไปไม่ถึงลิง <chuckles>
เอ่อจนกระทั่งมันมีความคิดที่มันโผล่เข้ามาในหัวของคุณเว้ยว่าถ้าคุณหยุดตอนนี้ความพยายามทั้งหมดเนี่ยสูญเปล่าเลยนะเว้ย
มันไปเกินกว่าจะกลับแล้วอะ
แล้วในยุคนั้นน่ะมันก็มีสตรีมเมอร์ที่ทำการไลฟ์เพื่อหาเว้ยแต่ว่าใช่มันควรจะแบบเฮ้ยร้อยหมุนอาอาจจะไม่ได้ก็สองร้อยหมุนก็น่าจะได้ป่าวะเออสองร้อยหมุนไม่ได้ก็เออแล้วถ้าเกิดมีสามร้อยหมุนสี่ร้อยหมุนนี่ไม่ควรแล้วนะเว้ย
กำลังจะหยุดที่ สามร้อย หมุน อา ไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ เปิดเข้า Twitter ผมกด สิบ หมุนครับ ตัวนี้เก่งไหมครับ ดีไหมครับ แฮชแท็กสายฟรี <laughs>
Free to play by the way <laughs> มึงอยู่ตอนเนี้ยเท่ากับที่ผ่านมาทั้งหมดมันไร้ความหมายเลยนะเว้ยแล้วกว่ามึงจะเจออีกทีนึงเนี่ยอีกสิบสองปีเลยนะเว้ยปีสองพันยี่สิบแปดนะเว้ยแน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนทำก็คืองั้นกูก็เปิดต่อแล้วกัน แล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะไอคนที่บอกว่าเขาเปิดได้เว้ยเขาเสียตังไปเนี่ยเกือบเกือบสองแสน
สองแสน เท่าไรครับพี่
เจ็ด แสน เยน
สองแสนบาท
เจ็ดแสน
เงี้ยเหรอ?
เจ็ดแสนเยนนี่มันคือเกือบจะพันหมุนป่ะวะ
ใช่ครับ แถว ๆ นั้นครับ
เออเออใช่ไอ้สองแสนที่ว่านี่คือสองแสนบาทนะไอ้เชี่ยมันคือเสียกันเยอะมากเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอไอ้สตรีมเมอร์คนนั้นเขาเขาออกมาบ่นไว้ว่าแบบเชี่ยแม่งกว่าจะได้เชี่ยกูเสียตังค์ไปเกือบสองแสนแน่นอนครับว่าไม่ได้มีมันคนเดียวไอ้คนที่เล่นใน Twitter ทุกคนก็รู้กันอยู่นะฮะว่าเป็นคนยังไง เฮ้ยมึงเสียไปเกือบสองแสนเลยวะยัดเป็ดกูแม่งก็เสียไปเหมือนกันว่ะไอ้เหี้ยกูเสียไปเป็นแสนเลยและหลังจากนั้นมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Festival มัสลีขึ้นมามาเป็นเทศกาลลงแขกกับมึง แค่บังเอิญว่าแขกที่ว่าเนี่ย แม่งคือไซเกมเว้ย แล้วก็บุกเข้าไปที่หน้าบริษัทของไซเกมว่าแบบ มึงอธิบายมาเดี๋ยวนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย กูเสียไปเป็นแสนเลยแสนบาทเลยนะเว้ย เนี่ยมึงดู มึงมาดูผลงานมึงไอไซเกม เนี่ยกูเสียเป็นล้านเยนเลยนะเว้ย
ก็โคตรมันนะพี่ปีนั้นนะมันเหี้ยๆเลยเกมอื่นแม่งเลิกลักแล้วอะคือมันมีคนหมดไปเป็นแสนแล้วแม่งไม่ออกก็มีไง
รู้สึก ทุกคนแม่งพร้อมจะระเบิดใส่แล้วด้วยเหมือนกันน่ะ สุดท้ายเคสเนี้ยไซเกมแม่งต้องออกมาขอโทษ มันเป็นเรื่องที่แม่งเป็นคดีใหญ่มาก เห็นบางคนบอกว่าแม่งคดีไปถึงกรมคุ้มครองผู้บริโภค ไปถึงระดับกฎหมายไปถึงอะไรประมาณนั้นน่ะ ตาม fact จริงๆอ่ะคือมีหน่วยงานรัฐเข้ามาสืบสวนเว้ย
แล้วมันเป็นเงินแบบเกือบล้านเยนนะมึงเยอะอยู่นะ
ทางไซเกมสุดท้ายเว้ย จบที่ว่าอะไรจบที่ว่าผมขอโทษครับ เราพบว่า rate มันผิดปกติจริงๆครับ ดังนั้นเขาคืนเงินทั้งหมดให้ คนที่เอาไปปั่นหาน้องน้องลิงในตอนนั้นน่ะเขาคืนเงินให้ทุกคน
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ย แต่เหมือนจะเป็นกลับมาเป็นเพชรนะ
อืม
กลับมาเป็นเพชรก็เท่ากับว่าคนที่หมุนหาน้องก็คือ
อ๋อ
อ่าโอเค กูก็ถือว่าได้น้องฟรีมาแล้วกัน
แค่บอกว่ามันก็เลยเป็นที่มาของการที่ของในเกมจริงๆทั้งหมดต้องมีการตั้งราคามาแต่ต้นมันจะแยกสิ่งนี้ออกจากการ gambling เพราะว่า gambling จะไม่มีการกำหนดเพดานแต่ว่าของแบบเนี้ยเช่นสมมติอ่ะย้อนกลับไปเกมสมัยนี้ก็ได้คุณรู้ป่าวว่ากาชาที่พวกคุณกดกันอยู่เนี่ยอ่ะอย่างไม่ว่าจะเป็นเกม
อืม
Star Rail หรือ Wuwa หรืออะไรก็ตามอะที่เขาบอกว่าคุณกดที่แปดสิบคือชน pity ถ้ามันหลุดคุณต้องกดอีกแปดสิบคุณจะได้แน่นอนแปลว่าตัวละครนั้นน่ะมูลค่าเต็มของมันน่ะคือหนึ่งร้อยหกสิบหมุนถ้าคุณได้ก่อนหน้านั้นทางกฎหมายมันจะบอกว่าคุณได้รับ discount หรือการลดราคาแต่ value ของของชิ้นนั้นน่ะถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้นสิ่งนี้เลยไม่ใช่การ gambling และเป็นสินค้าที่ถูกตั้งราคามาก่อนแต่แรกประมาณนี้
จากตรงนั้นเป็นต้นมา มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น pity rate ขึ้นมา แกนบลูก็จะเป็น สามร้อย หมุน คือถ้าเกิดว่าคุณ สามร้อย หมุนแล้วคุณยังไม่ได้ คุณก็เอาไปเลย แล้วก็ช่วงเทศกาลเขาก็เริ่มเปลี่ยน เขาก็เริ่มเปลี่ยนจาก rate drop จาก สามเปอร์เซ็นต์กลายมาเป็น หกเปอร์เซ็นต์เนื่องจากคดีของทางไซเกมกับเกมแกงบูเนี่ยแหละ มันเลยทำให้เกิดเป็นเหมือนกับกติกาต่างๆมากขึ้น ซึ่งคนที่เข้ามาบอกว่าโหผมได้ยินว่าเหมือนโดนลงโทษหรือว่าเขามาร่างกฎหมายเลยนี่ ไม่ใช่กฎหมาย สิ่งที่เข้ามาคือสมาคมเกมโซเชียลญี่ปุ่น เอาง่ายๆคือเป็นสมาคมเกมนั่นน่ะ สมาคมเกมกาชาญี่ปุ่นละกัน ไอสมาคมเกมกาชาญี่ปุ่นน่ะ ตอนนั้นจำได้ว่าคนที่เป็นประธานนั่งอยู่อะคือทางพวก ดี เอ็น เอ บริษัทดีน่าอะไรประมาณเนี้ย นี่ไงเจอละ Japan Online Game Association เขาก็ตั้งกติกาไว้หลายๆอัน
อ่า
ซึ่งหนึ่งในกติกาที่เราจะเจอกันนั่นก็คือ เรื่องว่าทุกเกมคุณจะควรจะต้องมี pity และเขาตั้งว่าควรจะเป็น pity ที่ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาท ในยุคนั้นคือ หนึ่งแสน เยน ถ้าเกิดคุณเติมเงินไปแล้ว หนึ่งแสน เยนอ่ะ คุณควรจะต้องได้ของที่คุณต้องการแล้วเว้ย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นกฎหมายนะเว้ย เป็นแค่ความร่วมมือละกัน กับอันที่สองที่เขาตั้งขึ้นมาคือตัวละครหนึ่งตัวห้ามมาจากการผสมตัวละครที่เป็นตัวกาชา ผมว่าเห็นภาพชัดเจนสุด Exodia ครับ ตัวละคร Exodia ครับ Exodia คือตัวละครที่คุณต้องใช้ ห้า ชิ้นประกบกันถูกไหมถึงจะได้เป็นตัวละคร Exodia ออกมาหนึ่งตัว อันนั้นคือการยูกิ กติกาของทางนี้เขาพยายามจะบอกว่าชิ้นส่วนไม่ใช่ว่าคุณต้องกาชาทั้ง ห้า ชิ้น เพื่อรวมออกมาเป็นตัวละครหนึ่งตัวทำแบบนั้นไม่ได้ประมาณนั้นแหละ คุณ After B บอกว่าที่ญี่ปุ่นเขามีกฎหมายที่เรียกว่าแม่งคันจีล้วนเลย กฎหมายที่แสดง
ที่เรียกว่าคันจิห้าตัว
กฎหมายแสดงผลรางวัลตอนแรกก็ไม่ครอบคลุมเกมกาชาแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าระบบไปเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้น ซึ่งไอ้ที่บอกมาเงี้ยครับ มันคือการที่ว่าคุณไม่สามารถที่จะกาชาแบบนั้นได้เว้ย ดังนั้นการที่คุณมีระบบ pity ในเกมเกิดขึ้นจากอะไร ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากดราม่าที่มันเคยมีมาในยุคสมัยอดีตนั่นน่ะแหละ แล้วดราม่าที่ทำให้ใหญ่ที่สุดก็คือจะเป็นดราม่าของคดีน้องลิงจากเกมแกงบูแฟนตาซีนั่นเองนะครับ